อ่าคำถามที่หนึ่งนะครับ ให้แนะนำตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหน ทำอาชีพอะไร
อ่าสวัสดีครับ ผมชื่อออย เอ่อเป็นคนที่กรุงเทพเนี่ยครับ เอ่อทำอาชีพเอ่อก่อนนี้ทำเป็นวิศวกร
ครับ
ครับผมภาคครับก็อยู่แถวกรุงเทพเนี่ยแหละครับก็ทำอาชีพเอ่อขายเทรดนาฬิกาครับ
แล้วทำไมถึงคิดจะมาเรียนซ่อมนาฬิกาครับ
อ่าก็ผมพอดีผมเป็นวิศวกรเนาะผมชอบเกี่ยวกับการซ่อมอยู่แล้ว ก็เลยสนใจที่จะมาเรียนรู้นาฬิกาอยากรู้ว่ามันยากขนาดไหน
ปกติซ่อมอะไรอยู่วิศวกรนี่คือ
เออปกติผมเป็นวิศวกรติดตั้งงานระบบครับ
อ๋อ
มันจะเป็นส่วนมากเป็นเครื่องจักรใหญ่
อ๋อครับ
ครับผม
เครื่องจักรโรงงานแล้วอีกท่าน
ครับผมก็อยากหาประสบการณ์ด้วยแล้วก็แบบเป็นพ่อค้าด้วยแล้วก็เป็นคนซ่อมด้วยอะไรเงี้ยน่าจะ
ครับ
perfect ครับ
เป็นพ่อค้าด้วยก็คือเผื่อได้ซ่อมนาฬิกาตัวเองได้จะได้รู้
ใช่ครับจะได้ครบวงจรไปเลยทีเดียว
ครับ แล้วตอนนี้เรียนไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
อืมตอนนี้เรียนคอร์สพื้นฐานน่าจบวันเนี้ยแล้วครับ
ครับ
ครับก็
ก็มาเรียนพร้อมกัน
ใช่ครับมาเรียนพร้อมกันครับ
ครับ คิดว่าถ้าจบออกไปแล้วเนี่ยจะประกอบอาชีพอะไรเกี่ยวกับการซ่อมนาฬิกาไหม
ก็ที่ที่คิดไว้ก็คือจะรับซ่อมนาฬิกาโดยตรงเนี่ยครับ
ครับ ก็จะไป
ทำสายนาฬิกาโดยตรงเลยเป็นแบบงานซ่อม
ไปเปิดร้าน
ใช่เป็นเปิดร้าน
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
แล้ว
ครับผมก็อาจจะเรียนเอ่อคอร์ส Police เกี่ยวกับการขัดด้วยครับเป็นคอร์สต่อไปใช่จะได้อนาคตก็น่าจะได้ทำร้านกับพี่เขาด้วยครับใช่ก็ออกมาทำด้วยกันเลยครับ
อืม ครับ วิธีเช็คกระจกซัฟไฟร์
<laughs> ใช้จมูกครับ
อันนี้ไม่ถามดีกว่า <laughs> เป็นมุกที่อำกันเล่นนะครับ แล้วก็อยากฝากอะไรถึงทางบ้านบ้างความรู้สึกที่ได้มาเรียนแล้วจริงๆ ประสบการณ์จริง
อืมก็สนุกนะครับถ้าใครสนใจหรือแบบอยากฝึกสมาธิมันฝึกผมว่าฝึกได้นะมันมันชิ้นส่วนมันมันเล็กเล็กกว่าฝุ่นอีกอะคือมันต้องใช้สมาธิใช้แบบความตั้งใจสูงครับ แล้วก็มันสามารถจะไปทำอาชีพต่อยอดได้ได้เยอะครับเพราะว่าพ่อค้าในกามันก็เยอะแต่ช่างอ่ะน้อยที่ผมรู้มา
ๆครับ
ก็เป็นแนวทางที่ดีครับ
ครับก็สำหรับผมก็สนุกดีครับพี่ๆคุณครูก็น่ารักครับแล้วก็เป็นกันเองสุดๆครับแล้วก็ดีครับอยากให้ทุกคนที่อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆมาฝึกสมาธิก็เรียนเชิญครับ
แนะนำที่
OVERWRIST ครับ
โอเค ขอบคุณมากที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี